เอ้า
ลืมถุงกล่อง
ลืมถุงกล้อง
<laughs>
ลืมถุงกล้องนี่
ลืม
โอ้อาบน้ำห้องกันแล้วโทษที่โทษที่
ลืม <laughs> ลืมถุงกล่อง <laughs> เอ้
อาบน้ำห้องกันแล้ว
ย
โอ้
ลืมถุงกล้องว่าอยู่ว่าลืมถุงกล้องสะดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอา
มาจากทีมงานอิสานบ้านแพง มื้อนี้มาเล่นห้างกับช่องแม่ลำเภา
เออ
ครับผม
เอามาทางแก่งๆกันหน่อยกันทางแก่งๆกันหน่อยกัน
ไอ ครับผม
เพราะว่า
มาทาง ครับ
ตอนนี้ อันเว้ากันก็อาจารย์ใต้ว่า อันทีมงานอิสานบ้านแพง อันลืมถุงกล้องกับหมวกกันที่มาตอนเอาย้ำใดเนาะตอนนั้น
ครับ ครับ ที่นี่พี่น้องไอ้มื้อนี้งานวันเกิดอาจารย์ต่ายเนาะ
แม่นวันหนึ่งจัดงานวันเกิดให้เราตัว
เดี๋ยว มื้อนี้ทีมงานอิสานบ้านแพงมีเซอร์ไพรส์เสียวเค้กมาตัวเราว่าลูกแม่น
บ่ทันได้บอกเราคือกัน
บ่ <laughs> เดี๋ยว
แล้วเรายังงงอยู่เอายายเจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิตั้งกล้องเฮ็ดหยังปะนะ
ไอ้ จ
วันหนึ่งหัน
ังซี่
<laughs>
ไอ้ที่นี่คือเดี๋ยวสิเสียวเค้กมาอันแรกก็คือเป็นขี้งัวก่อนขี้งัวสิมาเซอร์ไพรส์
จ้ะ จ้ะ
ไอ้แล้วบัดทีนี้ว่าหยิบมาผิ
จ้ะ
ดกล่อง <laughs> หยิบมาผิดกล่องเสร็จแล้วบัดทีนี้
ค่ะค่ะ เอาตามสบาย
ก็เลยว่าหยิบโอ๊ยมันหยิบมาผิดบ่แม่นกล่องนี้ไปเอากล่องใหม่มาจั่งเป็นกล่องเค้ก
เป็นแล้วที่นั่นวัด หลายเทื่อแล้ว
จ้ะเราบ่ทันรู้จักเราบ่ทันรู้จักคือกันค่ะเอาตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยว ครับผมเอาตามมาครับที่นี่
ตั้งนั่ง
เดี๋ยวมาพี่ก็ได้ครับ พอดีมื้อนี้ได้ยินข่าวว่างานวันเกิดอาจารย์ต่ายมื้อนี้
<laughs>
ก็เลยสิมาเซอร์ไพรส์ครับเอาเค้กมาอังว่าไปหยิบเค้กมาให้
เออ เออ
มื้อนี้
เออ
เค้กมาครับ
โอ้วานเมาค่ะ
เซอร์ไพรส์งานวันเกิด
วานเมาขากล้องซื่อๆว่าแม่นเตียงโอ
ครับผม ตอนแรกก็ว่าสิมาเอาขากล่องนุ่มวัดก็เลยว่า
้ เออ
ไปเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นดีกว่าพะนะครับผม
อู้
นาลา นาลานะครับผมนาลาเนี่ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
เอา
เอ้ย
ครับขอบคุณคุณครู
เอ
ครับผมครับผมกับ
ครับขอบคุณ
อ
ทีมงาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้อยู่ดีมีแห้งนะครับ
สัตว์บ่ทางพี่ครับ
ชัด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 
ใช่ครับโอ้ขอบคุณครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอ
มา
น้อง
อ
เอาอะไรมานำ
คุณครูทุกผู้ทุกคน
เอา
ไอ้ไส้นะครับโอ้ย
ไอ้ เทียนมันมีเทียนอยู่
อ
โอ้ขอบคุณครับ
เคยเห็นน้ำ
ืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณขอบคุณเอาขอให้ช่องอิสานบ้านแพงเฮา
นุ่มวัดอ่ะโอ้เทียนนี่พี่ เอามาพี่ ครับผม
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับเดี๋ยวให้จานใต้เอานุ่มวัดให้จานใต้เปิด
ครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดอนเอาไฟมา มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์อาจารย์ใต้ครับมื้อนี้ว้าว
โอ้โห
ว้าว
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
มันบ่แม่น
ไม่ยัง ไม่ยัง ว่าไม่ยังโอ้
โอ้ ย
อันนี้อันอาจารย์เดี๋ยวไปสอนเด็กน้อยนักเรียน
เว้ย มันผิดกล้องบ่แม่น
โอ้
จิตสอน
มันโอ้ยมันผิดกล้องพี่น้องไปกล้องไหม ยัง โอ้ หยิบผิดกล้องอันเดี๋ยว
สุดยอด สุดยอดเลย
กล้องนี่ผมสิเอาไปสอนเด็กน้อยไปอันสอน
โอ้
โอ้
ทฤษฎี โอ้ย เออกันโอ้ยมันหยิบ
โอ้ ย
มาผิดกล้องนี่ว่าง โอ้ยไปหา
เอาไปไว้เอาไปไว้ครับกล้องนี่เอาไปไว้
เอาไปให้พ่อว่า
โอ้ สุดยอดนี่พี่น้องสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
โอ้ เอาเดี๋ยวผมแกะให้เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
แกเทียนแกเทียน
เดี๋ยวแกะ
อาบน้ำห้องกันแล้วครับพี่น้องตกใจโอ้อะไรก็ดีคือ
ตกใจเบิด ใจเบิ่ง
ห้องแห้งเพิ่นเนาะ
กัน โอ้
อุ้
บ่
ยบ่วางยังไงตกใจ
อัน
ทางก็ได้
ขอบคุณมากครับ
เ
โอ
ขอบคุณคุณครูค้
อา
โห
รับ
นี่ครับ
ป๊า
เอาให้จัดใต้แล้วถือ
ครับผมขอบคุณครับขอให้
ด
จุดแน่เจ้าแม่
เทียนเทียน
โอ้
เออเดี๋ยวให้เราจุดก่อน
ป๊าด
ขอบคุณครับพี่น้องครับโอ้ยขอบคุณทางทีมงานอิสานบ้านแพงเฮานะครับ
ป๊าด
เอาอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องขอให้ช่องอิสานบ้านแพง
อุ้ยอุ้ย
ประสบความสำเร็จเร็วๆพี่น้องเขาติดตาม่เป็นแสนๆล้านๆคนนะครับ
แม น ค่ะ
พ่อเราเหรอครับซี่ดอกเนี่ย
ครับให้คุณครูเจริญในหน้าที่การงานนะครับ
แม่นคุณครูเพิ่นเป็นเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องอิสานบ้านแพงนะครับขอบคุณไอวาดขอบคุณ
อิสานบ้านแพง อุ้ยเสื้อผ้า
ครับผม
ค่ะทีมงาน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 มานำกันอู้ยอาจารย์ตายบ่รู้จักเลยเด้อเนี่ย
ทีมงานทุกผู้ทุกคนนะครับ
มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้
อืม
กำลังอาบน้ำนุ่งว่าเข้ามาอยู่
บ่แม่นก็หยังดอกก็ลืมอันนั้นนำลืมอัน
เออ
โอ
หมวกลืม
ลืมห้มวกกับ
หมวกกับลืมมัน
โอ
ผ้าถุง
โอ้พะรุง
้
เอาเนาะ
พะกล้องไว้
เอา Happy birthday to you โอเคครับ
Birthday to you
ขอบคุณครับ
อ่าอุ้
เอาเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ
ย เออ
นี่เนาะ
ขอบคุณครับอ่ะให้เจริญในหน้าที่
ครับผมครับผม
ขอบคุณ
การ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณ
งานรับราชการ
ครับ
ขอให้ได้เป็นผอ.เด้อ
เอ อค่ะได้เป็นผอ
คิดดูจะเป็นพ่ออแล้ว
เอ
คิดดู
อ
ให้
เออ
ร่ำรวยสุขูสุคนนะครับขอบคุณ
ครับ
อุ
นะครับไอ้วาด้
เรียนขันเร็วเร็ว
ย
ขอบคุณคุณครู
เด้อ
ครับครับ
แล้วมือพักวงหรือมือเปิดวงกะมาเล่นอยู่กับทอมเฮา
ครับ มาเยี่ยมมายามกันเรื่อยๆนี่ละ
แม่นะครับ
มาเล่นได้ตลอด
ทีมงาน ลูก
มาเล่นได้
มาเล่นได้ตลอด
ในบ้านหลานในสวน
แม่ครับ
แมน
บ้านเดียวกันเป็นบ้าน
แมนทีม
โอ้ขอบคุณเอามาตัดปั่นกันกินเฮานะครับ
เดียวกัน เอาบัตรที่นี่ให้
ปั่น
อายุ
ชิม
กินกันปั่นกินกันกันปั่นกินโอ้ย
มันคน สุดยอดเลยโอ้ แต่ว่าก้อนนี่งามก้อนนั่นก็งามคือกัน
เอา เอาก้อนนั่นไปยังว่าตัด
เออ
เอาก้อนนั่นไปยังว่าตัด โอ้ยมันคนละก้อน
คนละก้อน
อันนี้ก้อนนึงนี่
เออ
โอ้ยน่า โอ้ย
อันนี้ไม่เป็นแผนผู้ใดนะครับนี่แผนผู้นี้เราแผนลุงวัด
แขนไปแขน
โอ้
ครับนี่ เราว่าโอ้พอดีแล้วเขาเฮ็ดเสื้อไผ่อาจารย์ใต้มันนะพอดีพอดี
ย เอ้ย โอ้ยหยอก โอ้โอ้
ครับเริ่มหมวกไว้น้ำว่างอัน้ว่างเว้น
โอ
เออเออ
ปาดจังไหนเนาะนี่เนาะผู้บ่เคยปาดกับบ่เคย
โอ้ซื่อๆ
ปาดสั้นละ
นี่เทียที่เท่าไหร่นี่ได้ เค้ก
เธอแรกในชีวิต
โอ
ค้รั้งแรกใน
ยเธอแรกในชีวิต
รอดจากท้องอีพ่ออีแม่มากก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้องขอบคุณ
ป
มีคนมาเซอร์ไพรส์
คุณครู
าด
แล้ว
บ่ทันได้มีจากเทียกะงานวันเกิดกับบ่ทันมีจากเทียแต่ว่ามื้อนี้พี่ตอง
บ่ ที่สอง
เรา เราอยู่ ทางเมือง
ทีมงานของบริษัท
กรุงเฮาบุละทีมงานของบริษัทฮา
หาไม่จำกัด
เราฝากเงินมาให้อาจารย์ตายวันหนึ่งจัด
ฝากเงินมาจักรยานอีกหนึ่งคันมืออื่นที่ไปซื้อให้เรา
FC เนาะ
แล้ววันนี้ก็พี่เล็ก
พี่เล็ก
ฝากมาจัดงานวันเกิดแต่ว่าพี่ตองอันฝากมาอันเป็น
500 บาท นะครับ จักรยาน
จักรยาน
คันหนึ่ง
ค่ะ
มืออื่นที่ไปซื้อให้ไอ้ตองขอบคุณไอ้ตองด้วยครับให้เจริญในหน้าที่การงาน
จ้า จ้า
หลังจากวิทย์สถานการณ์โควิดไปแล้วให้อ้ายไส้ทุกผู้ทุกคนบริษัทหาไม่จำกัดให้ได้ทำการทำงานให้ร่ำรวยสุขุสุขคน
จ้า
เอาจังสี่เนาะเอาเนาะ
นะครับ ไอ้ยังไงโอ้
<laughs>
ครับ
เอาจังสี่
นะครับ
ถ้วยก็ได้ถ้วยก็มี
ถือใครถือมันเลย
โอ้ถื
โอ้ยเฮ็ดเป็นบ่
อใครถือมัน
บางนึงหัน อันพี่เล็กอันฝากมากับพากันกินนั่น
กินกุ้ง
กุ้ง
บ่หูจักว่าสิมาโอ้ยมาเซอร์ไพรส์กัน
จุ้งกับปลาหมึกโอ้ยกะซั่นมันท่า
กระซาเมนทาอาไม่เห็นไม่ตัก
บ่รู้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 ว่าสิมีผู้มาเซอร์ไพรส์
นะครับโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
อาจารย์ใต้
ให้เจ้าของงานมันเกิดก่อน
นาล่าเลยพี่น้อง
เอา
โอ้
ดีใจเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ยดีใจน้ำจีดีใจหลายดีใจหลายดีใจ
นาล่าเลยพี่น้อง นี่ครับ
นี่แหละครับมันเล่นมาเยี่ยมมาหยามมา
หลาย
ครับ
โอ้มาแมนค่ะ
ฝากช่องน้ำ แม่ลำเภาเนาะ
มื้อสวยก็มาแต่นึงและล่ะเนาะ
ให้ช่องคุณครู มากินตำบักหุ่งกันแล้วเว้นหันมา
มื้อสวยมาแต่นึงมากินตำบักหุ่งตอนแวะมาซื้อๆมื้อสวยนี่แวะมาซื้อ
คุณครูแล้วกันเนี่ย เฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเป็นแล้วแม่ลำเภาเฮ็ดในเบื้องเนี่ยว่าหัน
ลืมหมวก ครับอ๋อเห็นแล้วเนาะ
อันถ่ายรูปอันไว้นั่นแม่ลำเภาเฮ็ดในเบื้อง
แต่ว่า
เห็ดปก
ได้แล้ว
ยังใส่ตรงสือท่านเป็น
ยัง ใส่ตัวหนังสือไง
เดี๋ยวสิคอย เรียนรู้
คันคุณครูมีเวลาคุณครูกับแม่มาเรียนนำนี่แล้ว
คุณครู
ครับครับ
ก่อนสิเปิดเทอมก่อนครูเลยไปโรงเรียนแต่ว่า
ครับผม
จ้า
ผมบ่ฮู้จักเงื่อนคุณครูคุณครูเราอยู่คุมทางบ้าน
บ่ฮู้จัก คาเทื่อได้ไปเรียนน้ำสิโทร
ได้ไปเรียนนำ
ผมในบ้าน
หาดอก
ว่าเฮ็ดแบบใดตัวหนังสือตัวที่อัน้ปมๆอะนะ
บุ ย
ครับ
<laughs> ต้องซื้อ
เฮ็ดเป็นแต่ตัวจ้อยๆเออครับผม
เอาซิให้พี่น้องเบิ่งครับที่นี่
ชิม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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นุ่มบัด เอาคำแบบอัน
ตาโตได้บ่
คำบ่ค่อยแซ่บปานใดไหมนี่ครับพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยกินเค้กเจ้าของพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลายมีความสุขหลายปีนี้อาจารย์ตายมีความสุขหลาย
ออกไป
กินได้บ่หลายดอกผมเบาหวานนี่ขึ้น เอา
แม่ลำเผาอัน ก็บอกเพิ่นโตบางนึงว่าอาจารย์ตายไปอาบน้ำแน่ซั่นน่ะอาบเป็นหยังอาบโลด
อาบแล้วพ่อเราร้อนบ่เขากล้อง
อาบดูอาบไปอาบน้ำดูซั่นดอกว่าบางนึงหั่น
สองคลิปแล้วใส่เสื้อสีเหลือง
อัน
คลิปนี้ได้ใส่สีฟ้า
บ่บอกเด้คุณครูโทรมาบอกไว้แล้วคุณครูโทรมาสิบก็สิไว้แล้ว
ครับ ก่อนออกมาผมโทรบอกไว้แล้วเดี๋ยวผมสิมีแผนเด้ออย่าเป่าบอกเจ้าของ
แสดงว่า มี
อย่า
งาน
แผน
เฝ้าบอกอย่าเฝ้าบอก
มันเกิด
โอ้
ก็เลยว่าอาจารย์ใต้จะไปอาบน้ำแน่ซั่นดอกอาบไปยังอาบโลดซั่นดอก ก็เลยว่าก็เลยพาไปอาบน้ำ
บางหันอีพอตรงกะโทรมาอวยพรให้ขอบคุณอีพอเด้อขอบคุณอีพอนะครับ
โอ้อีพ่อก็โทรมา ค่ะ
ไปทำงานบ่ไกลดอกอยู่บ้านไผ่ ก็สู่งานมาสั่นบอกอีพอแต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อสิไปตัดหญ้าดอกเอาเครื่องไปสอบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาที่สำคัญขอบคุณทางคุณครูอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับผม
อีสานบ้านแพ
หักแพงแบ่งปัน
ง
อย่าลืมช่องอีสานบ้านแพงนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ฝากกดติดตามเนาะ
เป็น
ฝากกดติดตามนะครับ
ป่า
กดติดตาม
เป็นอันช่องน้องไม้
ง่ายๆง่ายๆสไตล์บ้านๆ
ช่องน้องไม้แต่ว่า
คล้ายๆช่องแม่ลำเภา
แม่นคล้ายๆกันเลย
อันเดียวกันนะครับ
หาอยู่หากิน
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
หาอยู่หากินนะครับ
บ้านๆเฮาบ้านๆบ้านๆอีสานบ้านแพงเป็นคลิปของลูกหลานบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง
บ้านเฮานะครับพี่น้องนะครับ เอา มื้อนี้แม่สุดยอดเลย
อีแม่อ้วนคักแล้วอีแม่
อีแม่
แม่กับลูกจักไผเป็นไผ
โอ้อะ นะครับพี่น้องโอ้ยม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้องมื้อนี้มีความสุข
ม่วนซื่นม่วนซื่น
เทื่อแรกในชีวิตครับพี่น้องผมบอกตรงๆจากใจจริงเลยก็เทื่อแรกในชีวิตผมนะไอ้บ้านเทื่อแรก
เอา
เออเทื่อแรกนี่มี
นะครับ แม่น
อย่าตายอีหลี
ปกติก็มีแต่ใส่บาตรญาติพวกธรรมดา
ทำบุญ
ทำบุญ
ปรึกษากันแต่เช้าแล้วผมปรึกษากันแต่
ตักบาตร
เนี่ย
อ
เช้าแล้ว
โอื
ม
ทำบุญ้แล้ว
โอ้ยเราบ่ส่งสิให้รับดูแน่เนาะ จันแม่นจงอัน
ว่าเตรียมรับทานแล้วบ่ส่ง
อาจารย์แม่นจงอัน
มาเนาะ
ปลาหมึกอีกุ้งไว้ไถ่โฮมกันจ้อยแหม่บางหนึงเขาก็แล้วนี่
ประมาณ2 โมงคือโมงกว่าๆนี่แหละครับพี่น้องว่าผมไปถ่ายคลิปอยู่พุ่น
อืม
พอดีดีดโทรศัพท์ผมดีดปิ้งขึ้นผมก็เปิดเพื่ออ้าวมื้อนี้งานวันเกิดจานต่ายตัวนี่ว่ะ
<laughs>
ก็เลยวางแผนกันกับคุณครูนี่แหละครับ
เอ อ เอ
ไอ้พ่อโดน้ดับมันก็เลยเป็นผอ
ย เห็นหน้าโหดๆเห็นหน้าโหดๆก็มีอัน
มีแบบอัน
มีแบบ
โลกอยู่
พวก
หวานๆมีแบบ
จัง
แบบ
เซอร์ไพรส์ฟินๆอยู่ตัวนี่เห็นหน้าโหดๆนี่
เอาครับสุดท้ายเนาะ
เออ
ครับ
ฝากจานใต้คุณละ
ครับ
เจ้าของงานมันเกิด ให้จานใต้
ครับผม
เบาเลยเจ้าของงานมันเกิดครับ
ครับผมเอายังอยู่
ได้อีกสองชิ้น
เหลืออยู่
ยังอยู่สองเอา
จงไว้แม่ละเภาบ่เป็นหยังได้แม่ละเภาแหนม
กินแล้ว
โอ้ไม่ได้กิน
ซะเด้ แม่ละเภายัน แม่ละเภายันเบิดก่อนเออ
เบิดบ่เบิด
จงไว้จงไว้
ครับผม
เอาจนสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮานะครับอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคลิปนี้ขอบคุณทั้ง
ค่ะ
ครับครับ
คุณครูทั้งไอ้
ทีม
ค่ะ
ว่าทั้งทีมงานอิสาน
งานอิสานบ้านแพงเนาะ
ค่ะ
บ้านแพงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดจานต่ายครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ
<laughs>
ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ